ขอความนอบน้อม ของข้าพเจ้า จงมีแด่สมเด็จ พระผู้มีพระภาค ผู้ทรงพระมหากรุณาธิคุณอันประเสริฐ ผู้บริสุทธิ์ จากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่สาธุชน ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการสายธารธรรม ได้กลับมาพบกับสาธุชนท่านผู้ฟัง อีกวาระหนึ่ง อาตมาภาพในนามของศูนย์เผยแผ่ธรรมคณะสงฆ์ จังหวัดเชียงใหม่ ในนามของสำนักเรียนสำนักวิปัสสนากรรมฐาน วัดร่ำเปิงตำบลอารามตำบลสุเทพอำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ จะได้น้อมนำเอาซึ่งสารธรรม ในคัมภีร์วิสุทธิมรรค มาแสดงแก่สาธุชนท่านผู้ฟัง เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ ไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญา ซึ่งวันนี้ก็ จะกล่าวในส่วนของ ปริเฉทที่สี่ ปรวีกสิณนิเทศ จะได้อธิบายในส่วนที่หน้าสองร้อยสี่สิบเก้า อธิบายเกี่ยวกับองค์ประกอบของปฐมฌาน เพราะว่าฌานจิต ตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไป ย่อมระงับดับเสียซึ่งนิวรณ์ทั้งห้า ที่เราเรียกว่าสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม กามก็คือกามฉันทะนิวรณ์ อกุศลธรรมนั้นมุ่งหมายถึงนิวรณ์ที่เหลือ คือวิตก อ่า คือ พยาบาท พยาบาท ทินามิทะ อุทธัจจะกุกุจจะและก็วิจิกิจฉา องค์แห่งองค์ฌานทั้งห้านั่นคือวิตกวิจารปิติสุขเอกคตานั้น ก็ระงับดับเสียซึ่ง นิวรณ์ทั้งห้าคือสมาธิคือเอกคตานั้น ระงับดับกามฉันทะ ปิติ ระงับระงับดับเสียซึ่งพยาบาท วิตกระงับดับเสียซึ่งถีนมิทะ สุขระงับดับเสียซึ่งอุทธัจจะ กุกุจจะ วิจารระงับดับเสียซึ่งวิจิกิจฉา อันนี้ท่านก็ กล่าวถึงองค์แห่งฌานระงับดับนิวรณ์ทั้งห้า ตอนนี้ท่านแสดงว่า ก็แหละข้าพเจ้าได้แสดงองค์สำหรับละ ของปฐมฌานด้วยอธิบายเพียงเท่านี้แล้ว วันนี้เพื่อจะได้แสดงองค์ที่ประกอบของปฐมฌานนั้น ข้าพเจ้าจะอธิบายคำว่ามีวิตกมีวิจารเป็นต้นต่อไป อันนี้ก็เป็นคำที่ท่านพุทธโฆษาจารย์ ท่านได้กล่าวว่าท่านได้แสดง องค์ แห่งฌานเพื่อละ นิวรณ์ ก็ได้แสดงไปแล้วอย่างที่อธิบายเป็นปฐมบท กล่าวถึงนั้น ต่อไปท่านก็อธิบายองค์แห่ง ฌานบ้างว่า ฌานแต่ละองค์นั้น มีความหมาย อย่างไรนะ แม้ว่าเราจะประพฤติปฏิบัติฝึกฝนอบรมไปไม่ถึง การที่มีผู้รู้ได้อธิบายไว้ให้ก่อน เมื่อเราถึง เมื่อเราฝึกแล้วเขาถึงก็อาจจะเป็น ประโยชน์ก็จะเป็นประโยชน์ในแง่ของเป็นข้อสังเกต ท่านอธิบายวิตกในวิตกและวิจารสองอย่างนั้นความนึกถึงอารมณ์ชื่อว่าวิตก ได้แก่ความกำหนดเอาอารมณ์ วิตกนี้นั้นมีอันยกจิตขึ้นไว้ในอารมณ์เป็นลักษณะ มี อันตะล่อมอารมณ์ไว้ ตะล่อมอารมณ์ไว้โดยรอบเป็นกิจ เป็นหน้าที่ของวิตก วิตกตรึกมันเรียกว่าตรึก จึงอย่างนั้นเพราะวิตกนั้นท่านจึงกล่าวไว้ว่า โยคาวจรบุคคลย่อมทำอารมณ์กรรมฐานให้เป็นอันวิตก ตะล่อมไว้แล้วให้เป็นอันวิตกตะล่อมไว้โดยรอบแล้วชนี้ ชนี้แหละวิตกนั้นจึงมีอัน รั้งจิต เข้าไว้ในอารมณ์อันเป็นอาการปรากฏ นี่วิตก ในความหมายของชาวบ้าน เรื่องวิตกก็คือ การคิดนึก นะกังวลห่วงใยอะไร ถึงบุคคลถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เป็นในเป็นในลักษณะของ ธรรมะฝ่าย อกุศลหรือฝ่ายที่ก่อให้เกิดทุกข์ แต่ความจริงแล้ววิตกนั้นเป็นไปทางฝ่ายธรรมะฝ่ายกุศล นะและฝ่าย อกุศล คือว่ามหากุศลทุกประเภทนี่ หมายความว่ามหากุศลขั้นทานศีลภาวนานี่ก็ย่อมมี ตัววิตกนี่เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็นี้วิตกความตรึก วิตกความตรึก ธรรมชาติที่ยกสัมมยุตธรรมขึ้นสู่อารมณ์ เรียกว่าคิด มีความคิด ฉะนั้นการที่ เราจะทำความดีอะไร ก็ต้องมีการคิด นะคิดขึ้น มาแล้วก็มันจะมีตัวธรรมะ ที่ว่าวิตกวิจารตรึกตรอง คือตรึกแล้วก็ตรอง คือใส่ใจ จดจ่อบากบั่น ถึงความเป็นไปของอารมณ์นั้น นี่เรียกว่า วิตก แต่ชาวบ้านถ้าคำว่าวิตกก็คือว่าเครียด จะไปวิตกกังวลมาก วิตกก่อนนั้นก็เป็นวิตกที่เกิดขึ้นพร้อมกับโทสะ มีโทสะเป็นบริวาร นะ มีความโกรธมีความไม่พอใจ วิตกอีกหนึ่งก็คือ ที่คนเราวิตกคิดถึงเป็นทางความรักความใคร่ เป็นไปทางตัณหาราคะ ความโลภอยากได้ ความยินดีพอใจ ใน คนสัตว์สิ่งของใดๆที่ตนเองรักใคร่ยินดีรักชอบ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัว วิตก ตรึก แต่วิตกตรึกไปทางดีนี่ ก็คือ มีจิตน้อมถึงบุญตลอด มีจิตนึกถึงความดีกุศล ต่างๆที่ตนเองทำ แล้วก็ทำแล้วก็ทำอีก จะทำให้มากขึ้นทำให้ดีขึ้น บักบั่นขวนขวาย ให้ยิ่งยิ่งขึ้น อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการ ตรึกหรือวิตก เช่นเดียวกัน วิตกแปลว่าความตรึก อันที่สอง วิจาระ หรือวิจารณ์ การพิจารณาเรียกว่าวิจารณ์ ได้แก่การไตร่ตรองดูอารมณ์ วิจารณ์นี้อัน วิจารณ์นี้นั้นมีอันพิจารณาอารมณ์เป็นลักษณะ มีอันประกอบ สหชาตธรรมไว้ในอารมณ์นั้นเป็นกิจเป็นหน้าที่ มีอันตามผูกพันจิต ไว้ในอารมณ์เป็นอาการปรากฏ ฉะนั้นลักษณะของวิจาร ว่า มีการตรอง ตรองอารมณ์ ท่านเปรียบว่า วิตกวิจารทำงานเหมือนกับ พระภิกษุหรือว่าบุรุษ เอาไม้นี่ไปเคาะระฆัง เสียงระฆังก็ดังขึ้น เสียงกังวานของระฆังที่ตีนั้น มันก็กระจายออกไป วิตกเหมือนกับการตีระฆัง หนแรกที่ค้อนกระทบระฆังเสียงดังขึ้น ส่วนวิจารณ์นั่นก็เหมือนกับเสียงกังวานของระฆังนั้น ดัง เสียงห่ำเสียงกังวานนั้นเกิดขึ้นมา อันนี้ก็เป็นแบบวิจารณ์ ท่านจึงบอกว่าเคล้าคลึง เคล้าคลึงอารมณ์ ในที่นี้ท่านบอกไตรตรองพิจารณาอารมณ์ ไตรตรองพิจารณาอารมณ์ การไตรตรองพิจารณา ซึ่งสภาวะของ อารมณ์นิมิตภาวนานั่นแหละนะไม่ใช่อื่นใดนะ สหชาตธรรมนั้นหมายถึงว่าธรรมะอื่นๆที่เกิดขึ้นในขณะนั้น สหแปลว่าพร้อมชาตะแปลว่าเกิด ธรรมที่เกิดพร้อมคือว่า ในองค์แห่งเจตสิกธรรมที่เกิดขึ้นในปฐมฌานจิตนั้น มีองค์ฌานห้าแต่ว่ามีเจตสิกประกอบถึงสามสิบห้า ฉะนั้นก็คือว่ายังมีเจตสิกธรรมอื่นอีกสามสิบ ที่ไม่ใช่องค์ฌาน แต่เป็นเป็นสหชาตธรรม คือธรรมที่เกิดขึ้นประกอบ ขึ้นในจิตในขณะนั้นแต่ไม่ใช่องค์ฌาน อันนี้ก็เรียกว่าวิตก แล้วก็วิจาร วิตกวิจาร ต่อมาว่าวิตกหยาบ และ เกิดก่อนวิจาร ถึงแม้ว่าในจิตบางดวง คือในปฐมฌานจิต และกามาวจระจิตตุปบาท วิตกและวิจารนั้นจะไม่มีการแยกกันก็ตาม แต่กระนั้นวิตกก็ทำหน้าที่ยกจิตขึ้นไว้ในอารมณ์ นะไว้ในอารมณ์ก่อนด้วยด้วยความหมายว่าเป็นสิ่งที่หยาบกว่าวิจาร และเกิดก่อนวิจาร เปรียบเหมือนเสียงเคาะระฆังที่หยาบกว่าเสียงคราง แห่งระฆัง และเกิดก่อนเสียงครางนั้น วิตกวิจาร แต่ถ้ามองในแง่ของสหสหจตธรรมหรือว่าสัมยุตตธรรมแล้วเนี่ย ถ้ามองในแง่สัมยุตตธรรมแล้วมันถึงว่า มันจะเกิดก่อนกันหลังไม่ได้เป็นพร้อมกัน เพียงแต่ว่าวิตกนั้นมีลักษณะ เด่นชัดบางทีก็เรียกว่าหยาบกว่า วิจารมีลักษณะละเอียดกว่า เหมือนกับว่าวิตกเกิดก่อนวิจารเกิดทีหลัง เนี่ยความเกิด ขึ้นของวิตก ความเกิดขึ้นของวิจาร เปรียบวิตกวิจารเหมือนอาการบินของนก และแมลงภู่ มันเปรียบ อันหนึ่งในวิตกและวิจารนั้นวิตก ยังมีความไหวอยู่ คือทำจิตให้ไหวๆในเวลาเกิดขึ้นครั้งแรก เปรียบเหมือนการ โบกปีกของนกขนาดใหญ่ที่เตรียมจะบินไปในอากาศ และเหมือนการบินมุ่ง หน้าไปหาดอกปทุมของแมลงภู่ ซึ่งมีจิตติดพันในกลิ่น ดอกไม้ ส่วนวิจารมีพฤติการสงบคือมีภาวะไม่ทำจิตให้ไหวมาก เปรียบเหมือนการกางปีกของนกที่บินขึ้นไปสู่ไปอยู่บนอากาศแล้ว และเหมือนการเคล้าคลึงอยู่ซึ่งดอกปทุม ของแมลงภู่ที่บินไปถึงดอกดอกบัวดอกปทุมแล้ว ส่วนในอรรถกถาทุกกนิบาตอังคุตตรนิกายท่านแสดงไว้ว่า วิตกเป็นไปด้วยภาวะที่ยกจิตขึ้นไว้ในอารมณ์ เปรียบเหมือนนกชนิดใหญ่ที่บินสู่บนอากาศ มัน กวักปีกทั้งสองเอาลม แล้วกางปีกไว้เฉยบินไป วิจารเป็นไปโดยภาวะที่ ตามพิจารณาอารมณ์เหมือนการบินของนกที่กระดิกปีกทั้งสองเพื่อให้กินลม ชนี้คำของอรรถกาจารย์นั้นถูกต้อง ในขณะที่วิตกวิจารเป็นไปโดยต่อเนื่องกันใน อุปจารสมาธิหรืออัปปนาสมาธิ ส่วนความต่างกันของวิตกวิจารนั้นย่อมปรากฏ ชัดในปฐมฌานและ ทุติยฌานในปัญจกนัยแล้ว อันนี้คือภาวะแห่งการทำงาน ภาวะแห่งการทำงานของจิต และ เจตสิกธรรมที่เกิดขึ้นพร้อมกับจิตนั้น ว่าบางตัวบางอารมณ์นั้น ย่อมมีความต่างกันคือความเด่นชัดของอารมณ์ต่างกัน อารมณ์นี้มีความเด่นชัดต่างกัน เนี่ยเป็นภาวะ ที่ คือ อธิบายให้เห็นเป็นเป็นรูปธรรม ให้เห็นเป็นภาพพจน์แห่งความเป็นไปของ เจตสิกธรรมที่เป็นองค์ฌานคือวิตกวิจาร ว่าวิตกวิจารนั้นแตกต่างกัน ในแง่ที่ว่าเมื่อแสดง ฌานจิตโดยปัญจกนัยเนี่ย วิตกวิตกวิตกดับแต่วิจารยังไม่ดับ แสดงเห็นว่าวิจารนั้นไม่ใช่วิตก อย่างนี้นะ วิตกก็ไม่ใช่วิจารนั่นแหละ วิตกดับไปก่อนและวิจารจึงจะเกิด ในความหมายแห่งการกำหนดฌานปัญจกนัย แต่ถ้าว่าโดยอภิธรรมนัยแล้ว ธรรมทั้งสองนี้ย่อมเกิดขึ้นพร้อมกัน ดับพร้อมกัน เพียงแต่ว่าความเด่นชัดแห่งอารมณ์ ต่างกันเท่านั้น ท่านเปรียบวิตกวิจารเหมือนคนขัดภาชนะนี่คือเปรียบเทียบหลายอย่าง อีกประการหนึ่งเมื่อบุคคลจะขัดภาชนะสำริด ที่สนิมจับ เอามือข้างหนึ่งจับภาชนะไว้อย่างแน่นแล้วเอามืออีกข้างหนึ่งขัดด้วยแปรงขนสัตว์ที่ ชุบด้วยน้ำมัน ปนผง วิตกเป็นเหมือนมือที่จับภาชนะไว้อย่างแน่นวิจารเปรียบเหมือนมือที่ขัดภาชนะ เนี่ยหรือว่า ภาพแห่งการที่ว่า ขัดภาชนะ วิตกเป็นผู้จับอารมณ์ให้ได้มั่นวิจารทำงานให้ สนิมหายไป เคล้าคลึง ต่อไปเปรียบวิตกวิจารเหมือนช่างตีหม้อ อีกประการหนึ่งเมื่อช่างหม้อทำหม้อเนี่ยใช้เครื่องจักร ช่วยหมุนไม้ตีหม้อวิตกเปรียบเหมือนมือที่ กุมบีบก้อนดินไว้ วิจารเปรียบเหมือนมือที่คอยลูบคลำข้างโน้นข้างนี้ นะ ช่างหม้อกำลังปั้นหม้อนะ เปรียบวิตกวิจารเหมือนเหล็ก วงเวียนนะ อีกอย่างหนึ่งเมื่อบุคคลทำวงเวียน ที่ภาชนะสำริดเป็นต้นวิตก ซึ่งยกจิตขึ้นไว้ในอารมณ์เปรียบเหมือนเหล็กแหลมที่ปักติดไว้ตรงใจกลาง วิจารคือความพิจารณาอารมณ์เปรียบเหมือนกับเหล็กแหลมที่หมุนไปรอบๆข้างนอก ถ้าเปรียบให้เข้าใจปัจจุบันก็เหมือนกับเด็กนักเรียน เรียนวิชาเลขาคณิต อ่ามันก็มีวงเวียนนะวงเวียน เหล็กที่ปักลงในกระดาษ อ่าตรงกลางจุดศูนย์กลางที่ บนกระดาษนั้น ปักไว้มั่นคงแล้วก็หมุนปลายดินสอ ขีดทำมุม อ่าเช่นจะทำวงกลมหรือว่ามุมนั้นมุมนี้ อ่าเรียกว่ามุมตัด อย่างนี้นะก็เรียกว่าเป็นการ อ่ามิตกเหมือนกับ เหล็กที่ปัก หมุดปักลึกลงลงกลางวิจารณ์ก็เหมือนกับตัวดินสอ ที่ขีด ไปบนกระดาษนั้นนะ ปฐมฌานมีวิตกมีวิจาร บอกว่า ฌานย่อมเกิดร่วม กับวิตกนี้ด้วยเกิดร่วมกับวิจารนี้ด้วย เปรียบเหมือนต้นไม้เกิดพร้อมกับดอกและผล ดังนั้นท่านจึงเรียกฌานนี้ว่ามีวิตกมีวิจาร ด้วยประการฉนี้ ส่วนในคัมภีร์วิภังค์พระผู้มีพระภาคทรงแสดงพระ ธรรมเทศนาเป็นบุคลาธิฐาน โดยในมีอธิว่าฌานลาภีบุคคลผู้เข้าถึงพร้อมแล้วเข้าถึงพร้อมแล้วด้วยวิตกนี้และด้วยวิจารนี้ ชนี้แต่อธิบายแม้ในวิภังค์นั้นนักศึกษาก็พึงทราบอย่างที่อธิบายมาแล้วนั้น แหละ ก็เป็นการแสดงยกตัวบุคคลขึ้นมาว่า เมื่อบุคคลที่ได้ฌานนั้นย่อมเข้าถึง ธรรมด้วยวิตกวิจาร เนี่ย วิตกวิจารนั้น เป็นตัวเจตสิกธรรมเป็นฝ่ายที่เราเรียกว่า ปกิณกธรรมปกิณกะเจตสิก เป็นเจตสิกที่เกิดขึ้นร่วมกับจิตได้เป็นบางครั้งบางคราว ไม่ใช่จิตทุกดวงจะมีวิตกวิจารทั้งหมด แต่ในกรณีขององค์ฌานปฐมฌานนั้นย่อมมีวิตกวิจาร แน่นอนหรือว่ากามาวจรธรรมทั้งหลายมีมหากุศลจิตเป็นต้นก็ย่อมมี วิตกวิจารหรือว่าแม้แต่ในอกุศลจิตโลภโกรธหลงก็มี วิตกวิจารนี้ อธิบายเกิดแต่ความสงัด ในคำว่าเกิดแต่ความสงัดนี้มีอธิบายว่าความสงบเงียบชื่อว่าความสงัด หมายความว่าการปัจจนิวรณ์ อีกอย่างหนึ่งสภาวธรรมที่สงบชื่อว่าธรรมอันสงัด หมายเอากองธรรมที่ประกอบกับฌานซึ่งสงบจากนิวรณ์เพราะฉะนั้นปิติและสุขที่เกิด แต่ความสงัดนั้น หรือที่เกิดในธรรมอันสงัดนั้นชื่อว่าวิเวกชัง เนี่ยแปลว่า เกิดแต่ความสงัดหรือเกิดในธรรมอันสงัดก็ได้ นิวรณ์ นั้นเป็นความฟุ้งซ่าน ไม่สงบสงัด แต่ฌานนั้นเป็นเป็นความสงบสงัด ธรรมะ ที่เป็นความสงัดจากนิวรณ์นั่นแหละ อันนี้ว่าเป็นธรรมที่ชื่อว่า ธรรมที่เกิดแต่ความสงัดคือวิเวกชังนะ เวลาการบรรยายธรรมก็หมดลงแล้วจึงขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขความสวัสดี ความเจริญในธรรมทั้งหลาย จงบังเกิดมีแก่สาธุชนท่านผู้ฟังจงทุกทั่วหน้ากันด้วยเถิดขอเจริญพร